สวัสดีค่ะ เช็คอินที่เที่ยวจะพาเพื่อนๆไป Chuanpisamai cafe Christmas is coming เทศกาลแห่งความสุขวนกลับมาแล้วค่ะ Chuanpisamai cafe ตั้งอยู่ที่อารี ซอยเจริญพรหนึ่ง เป็นคาเฟ่สไตล์วินเทจ ตกแต่งแบบผู้ดีผู้ดีอังกฤษ ที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก การตกแต่งร้านก็จะเปลี่ยนไปตามเทศกาลต่างๆ ซึ่งช่วงนี้นะคะเป็นธีมคริสต์มาส ก็จะมีต้นคริสต์มาสเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ตามเราเข้ามาในร้านเลยค่ะ ภายในร้านเป็นห้องแอร์นะ หน้าต่างกระจกตกแต่งสวยงามสไตล์วินเทจ ในโทนสีอบอุ่น การจัดวางเฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้ สวยไปหมดทุกมุม มีความเป็นผู้ดีอังกฤษเบาๆเลยค่ะ เคาน์เตอร์สั่งอาหารคือมี all day breakfast coffee afternoon tea อาหารสูตรโฮมเมด มีทั้งไทยฝรั่ง และมีขนมเค้กมากมายน่าทานมากๆเลยนะ มุมไฮไลท์ภายในร้านก็นี่เลย ต้นคริสต์มาสนะคะ ที่เราจะถ่ายด้านหน้าหรือด้านหลังหรือด้านไหนๆก็สวยปังแน่นอนค่ะ ด้านหน้าต้นคริสต์มาสก็จะมีซานตาคลอสด้วยนะคะ หรือว่าจะถ่ายมุมเฟอร์นิเจอร์มุมนี้นะ มุมเตียงนอนตรงนี้ก็สวยนะคะ แล้วก็โซฟาด้านนี้โอ้โหผู้ดีอังกฤษมาก ในส่วนของโซน outdoor ด้านหน้าร้านนะคะ ก็มีที่นั่งให้เลือกหลากหลายมุมเลย แล้วก็ยังมีต้นคริสต์มาสต้นเล็กๆ หลากหลายจุดนะคะ แบบว่าเป็น prop ให้ถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะคะสาวๆ ช่วงนี้กรุงเทพหนาวแล้ว หนาวจนหิมะตกแล้วนะคะ ที่ Chuanpisamai cafe ค่ะ อ่ะ หนาวจริงๆนะ แต่ว่าหิมะเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์นะคะทุกคน มุมด้านข้างร้านก็คือสวยไม่ไหวนะคะ ไม่แพ้ด้านในร้านเลยนะ อย่าลืมมาถ่ายรูปกันนะคะ พี่หมีเขาก็รอสาวๆมาถ่ายรูปด้วยนะ อย่าลืมมุมนี้กันนะคะ ขอบอกเลยว่า Chuanpisamai cafe ธีมคริสต์มาสนี้ มีมุมถ่ายรูปที่สวยทุกมุมเลยนะ อาหารก็ดีชาก็เลิศเหมาะแก่การไปนั่งชิลมาก อย่าลืมแวะไปเช็คอินสัมผัสความพิสมัยด้วยตัวคุณเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่อง เช็คอินที่เที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ